เอาถามผม โอเคครับได้เวลาอันสมควรนะครับเนื่องจากว่า ท่านประธานติดภารกิจสำคัญนะครับก็ได้มอบให้ผมมาร่วมเป็นตัวแทน ที่มาร่วมในงานในวันนี้ ก็อย่างน้อยเรามีเพื่อนผู้แทนที่เกิดในเดือนนี้ ทั้งสองเรานะครับทบติดราชการทั้งหมดไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็ถือว่า ในโอกาสอันเป็นมงคล เดือนผู้ที่เกิดเดือนกันยายนในครั้งนี้ผมและ ผู้แทนที่มาทุกคนนี้ก็ขอกล่าวแทนประธานว่าขอให้ ครอบครัวของท่านทุกคนที่เกิดในวันนี้ได้มีความสุขความเจริญและสมหวังมีอายุที่ยืนยาวยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด ปีนี้และปีต่อๆไปครับ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีนับถือ ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะ
Happy birthday to you. สันวันเกิดครับ
โอ้ไม่ไหว
เกิดอีกก็ได้ เดือนกันยา เดือนหน้าเกิดเรา เดือนหน้าเกิดเรา
ที่ว่ามน
พี่ติ๋มจับหน่อยพี่ติ๋ม
ผ่านจากวันวานก็ยังงานได้วันเป็นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวที่กำลัง แต่ของเรา อยู่กันได้ด้วยกันทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางงามใครจะพลังให้คนได้มากกว่านั้น อยากให้ได้สมตามที่ฝันว่าอะไรใครก็ตาม อยากให้พูดได้สมตามที่หวัง
ขอบคุณอาวงมาก
และ รักใครก็ รักกัน อยากคุณได้สมดังที่หวังตั้งใจไว้ทุกประการโรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานใหญ่ติดใหญ่กันพันรักรักใครก็ให้รักกันได้นานนาน ได้คงได้สมดังที่ฝันฝันอะไรใครก็ตาม โรคภัยก็อย่าได้มา
ใครจะร้องเพลง
จำตาสีสง่า น้องเรือ ชื่อ เรืออากาศพิราชไทย ท้องนภา ฟ้ากว้างทางชีวิต ลูกดอนมี ภาระมันอันผ่องใส คือปกป้อง คุ้มครองอธิปไตย น่านฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยี มองทิวสนและ ริวสวัย ชัยพฤกษ์สลัดไป สู่ช่อเรือง งามจับตาสีสง่าดอนเมือง ชื่อเรื่องเรืออาก ที่เลิศไกล เขานภาฟ้ากว้างทางชีวิต ลูกเดินนี้ ภาระมันผ่องใส คือปกป้อง คุ้มครองอธิปไตย หน้าฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยี
ลิ้นลมใช่คมหนักหนา ฉันคำเจรจาน้ำคำคมกว่าคมเดียว
ลิ้นลมใจคมอย่างเดียว ลิ้นเดียวใหญ่เกี่ยวรักเดียวใจเขียวเกี่ยวไกล
เกี่ยวเขาแล้วที่ใจนะเออ
พูดไปเมื่อเพลอ ถึงดวงเกี่ยวเกี่ยวดวงใจ
โอ้พี่เพลอละเมอเมื่อไร รักเจ้ารักจริงสิ้นใจ ร้องหรือไทยคิดถึง ตา
น้องไม่เชื่อคิดดูน่าเบื่อระอาคนผู้ชายเพ้อหาเช่นลมพัดพาให้พี่
เอ่ย
ระน้อง พี่เอ๋ย โอ้น้องเอ๋ยจริงจงเชยคิดเชยชื่นชวง
โอ้ดึกแล้วน้อ พี่ขอ ลาลวงนะเจ้า พุ่มพวงก็เดือนจะล่วงลับดวงไป
ชื่อชะลี รักพี่เอ๋ย พี่ต้องอยู่ชิดเชยไม่เดือนจะเลยพักพี่สิ่งดวง
โอ้ดึกแล้วน้อ พี่ขอ ลาลวงสาวเจ้า อย่าห่วงเพราะเดือนจะล่วงจากฟ้า ไป
เดือนจะดวง แต่ใจก็ร่วงความ
ใจพี่บิดเบือน ล้างเลือนเบื่อใจ
นี่คงพรพ้น ลืมแม่คู่คนใหม่
รักอื่นไม่มีที่ไหนเว้นไว้แต่แก้วตา
ในลิ้นลงคินก็ตายเป็นลมผู้ชายหวานใจก็น่า
หากใจเป็นเพราะแฟนแดนห่างน้องเอ๋ยพี่จะพาควักมาทันที
คิดหมากว่า
ใช่รักและข้ามทำ
หล่อหล่อไม่ชอบช้ำ
ไม่ชอบเพราะมือพี่
ไม่ใช่เพราะพี่ก็เพราะใคร
ไหนเล่าที่ชอบทำ
มันช้ำดวงจิต
นักที่จะได้พิษ
อย่าชิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงต้อง
ไม่ต้องก็ช้ำใจ
โท เจ้าแสงมองร้าวร้อนอาวรณ์ไปใหญ่
อยากว่า อยากไว ไปไหนก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา ผู้ราไม่ร้างไม่ลาก็ไปแล้วเอ่ย